ได้น้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์
ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมด
10 ปี ปัจจุบัน 1,000 ล้านแล้วค่ะ
1,000 ล้านบาท
ตอนนี้นะคะเรามีโรงงานผลิตอาหารเสริมของเราเองแล้วค่ะ ก็ลงทุนไป100 ล้าน คุณภาพของสินค้าสำคัญที่สุดต้องการที่จะสร้างทีมวิจัย เพื่อพัฒนาสูตรสินค้าตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุด Winkwhite เนี่ยนอกจากมีตัวแทนที่ไทยนะคะ AEC เรามีทุกประเทศเลย ธุรกิจเนี้ยต้องตัวจริงถึงจะอยู่ได้
อดีตอายุน้อยร้อยล้านครับ ปัจจุบันเธอเป็นอายุน้อยพันล้าน เราไม่เจอกันกี่ปีนะครับเนี่ย
5 ปี ตอนนั้นยอดขาย 400 ล้านค่ะ ปัจจุบัน 1,000 ล้านแล้วค่ะ
1,000 ล้านบาท ตอนนี้น้องแป้งอายุ
29 แล้วค่ะ
29 ปีทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมด
10 ปีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโรงงานผลิตอาหารเสริมของเราเองแล้วค่ะ ก็ลงทุนไป100 ล้านค่ะ
100 ล้านบาท เหตุผลใดทำไมน้องแป้งถึงมาทำโรงงานของเราเองครับ
ค่ะ อย่างตัวแป้งเองมองแล้วว่าเนี่ยเราทำธุรกิจตรงนี้จริงจัง เรารู้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไร แล้วเราตัดสินใจที่จะทำโรงงานเราเองเนี่ย เพราะเราต้องการที่จะมีทีมวิจัยนะคะ เพื่อคิดค้นสูตรนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อย่าง Winkwhite เรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น healthcare skincare อาหารเสริม ปัจจุบันนะคะ ตัวแทนก็มีราวๆประมาณ 20,000 คนค่ะ
20,000 คน
ตีตลาด AEC นะคะ มากกว่า 10 ประเทศแล้วค่ะ
10 ประเทศนะฮะ
อย่างโรงงานเรานะคะก็มีมาตรฐาน GMP ค่ะตามกฎหมายไทยเลยนะคะมีตัวฮาลาลค่ะคนอิสลามมุสลิมเนี่ยสามารถทานได้ห้องนี้ก็เป็นเครื่อง mix ส่วนผสมค่ะจะนำสารสกัดนะคะทั่วทุกมุมโลกมา mix ค่ะเพื่อแบบว่าให้เข้ากันค่ะเครื่องตัวนี้เลยค่ะเป็นเครื่อง DXD ค่ะเป็นเครื่องบรรจุ 5 เลนกำลังการผลิตวันหนึ่งได้ 50,000 ซองต่อวันเรามี 2 เครื่องต่อเดือนเนี่ยเราบรรจุได้ถึง 3 ล้านซองเลยค่ะ
3 ล้านซอง
เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องบรรจุแคปซูลลงแผงนะคะซึ่งเป็นตัว
ครับ
high speed เลยสามารถบรรจุแคปซูลลงแผงได้หลักแสนแผงต่อวันเลยค่ะ
และนี่คือสินค้าของ Winkwhite ครับ เป็นสินค้าที่มาจากโรงงานของเราเอง
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอเลยล่าสุดได้น้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างตัวคอลลาเจนของเราเนี่ยมี2สูตรเปิดตัวประมาณปลายปีที่แล้วขายไปทั้งหมดเกือบล้านชิ้นแล้วค่ะ
ล้านชิ้น
ตัวนี้เป็นคอลลาเจนพีชตัวนี้เนี่ยเป็น dipeptide คือโมเลกุลเนี่ยละเอียดมากช่วยเรื่องผิวใสแต่ตัวนี้เนี่ยช่วยเน้นบำรุงกระดูกตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน pure ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่คาวด้วยโปร1แถม1 450 บาทมีตัวนี้เลย XS นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักจะเน้นเป็นเหมือนเร่งการเผาผลาญก็คือจะมีตัวส่วนผสมของตัวพริกไทยดำคือเน้น burn เลยคือทานละอิ่มเพราะปังอาศัยตัว psyllium husk กับผงบุกกล่องละ590โปรเหมือนเดิมค่ะซื้อ1แถม1ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวได้1เดือนขายไปแล้ว 300,000 กล่องนี่คือ W Dark Cocoa ค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยแค่50 แคลอรี่เท่านั้นเป็นโกโก้ที่สามารถทานแทนมื้ออาหารได้เลยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นผงโกโก้ที่แบบเข้มเลยค่ะมองความต้องการลูกค้าเป็นหลักเลยคุณภาพอะคือที่หนึ่งเลย เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณหลายปีก่อนที่โมเดลธุรกิจออนไลน์เนี่ยโดนโจมตีหนักมากครีมหรืออาหารเสริมนะที่ขายทางออนไลน์เนี่ยโดนโจมตีหมดเลยอย่าง Winkwhite เราเนี่ยมีผลกระทบเหมือนกันคือความเชื่อถือความเชื่อมั่นของลูกค้าที่จะซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยหายไปหมดเลยลูกค้าเนี่ยเขาก็กังวลสินค้าเรามีอย.ไหมจะโดนคำถามเนี้ยทุกวันแต่ณวันนั้นอะตัวแป้งเองอะก็ยังมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำสินค้าที่ถูกต้องนะของเรามีอย.ของเราถูกต้องตรวจสอบได้ก็คือไม่มีใครมาทำอะไรเราได้แน่นอนต้องเป็นตัวจริงค่ะปีนี้ก็เข้าปีที่10เรามีตัวแทนที่รักแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆ ก็ราวๆ 20,000 คนแป้งจะบอกตัวแทนเสมอว่าเราไม่ต้องทำอะไรให้เยอะมากมายแต่ทุกครั้งที่ทำต้องทำอย่างมีความรู้และทักษะแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาแบบดีมากๆแป้งเลยจัดคอร์สทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบคอร์สยิง ad Instagram ทางเพจแล้วอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะจัดคอร์ส TikTok คือเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำให้ตัวแทนเนี่ยสร้างรายได้ได้ Winkwhite เนี่ยนอกจากมีตัวแทนที่ไทยเนี่ยค่ะ AEC เรามีทุกประเทศเลยก็จะไปจัด meeting ไปทำการตลาดอย่างประเทศพม่าลาวกัมพูชาเนี่ยเราก็ขออย.ทุกประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าประเทศนั้นด้วยว่าสินค้าเรามีมาตรฐานธุรกิจเนี้ยต้องตัวจริงถึงจะอยู่ได้ เนี่ยเราเป็นเด็กลพบุรีเราไม่ได้แบบเกิดมามีอะค่ะคือเราเข้าใจในความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำสินค้ายังไงที่มีคุณภาพและมีราคาที่เขาสามารถซื้อใช้หรือทานของเราเนี่ยได้ต่อเนื่องคุณภาพของสินค้าสำคัญที่สุดต้องการที่จะสร้างทีมวิจัย R&D ของเราเองเพื่อพัฒนาสูตรสินค้าตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดมันทำให้นะวันนี้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นว่าของเราเนี่ยต้องทานแล้วเห็นผลแล้วก็มีคุณภาพจริงๆคุณภาพสารสกัดใส่เข้าไปแบบเน้นๆเต็มๆจริงๆแล้วผลลัพธ์คือลูกค้าเนี่ยเวลาทานเนี่ย feedback กลับมามันน่าภูมิใจมากๆทานเห็นผลนะแล้วตัวแป้งเองคิดแล้วว่าแป้งอยากให้บริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อที่จะให้มีคนเก่งๆเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารเพื่อให้องค์กรเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เราเลือกเกิดไม่ได้ว่าเราจะเกิดมามีต้นทุนหรือเปล่ายิ่งตัวเราเองรู้ว่าเราไม่มีต้นทุนอะสิ่งสำคัญเลยเราต้องศึกษาแล้วก็อดทนให้มากกว่าคนอื่นเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนต้องเจอปัญหาอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยเวลาเราเจอเนี่ยเราต้องสู้ทำซ้ำทำซ้ำต้องมั่นใจว่าทุกอย่างทุกวันที่เราทำเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์นะคะความสำเร็จเนี่ยมันจะส่งเสียงให้เราเองค่ะ